สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลย คือราคาทองคำในประเทศเรานี่แหละค่ะที่ปรับลงแรงมาก
ครับ สวัสดีครับ
ๆ ลงไปถึง 2,650 บาทแค่ใน 2 วันที่ผ่านมาเองค่ะ ล่าสุดนี้วันที่ 29 ตุลาปิดไปที่ 59,900 บาทต่อบาททองคำ
ครับ เป็นการปรับฐานที่ต้องบอกว่าน่าจับตามากจริง ๆ วันนี้เรามีข้อมูลจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ที่เลยนะครับ มองครบเลยทั้งพื้นฐานตลาดโลก ตลาดบ้านเรา
ค่ะ
ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็มุมมองทางเทคนิคด้วย
อือหือ
ภารกิจเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเลยว่า เอ๊ะทำไมมันลงแรงขนาดนี้ แล้วเราควรมองต่อไปยังไง
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ตัวเลข 2,650 ใน 2 วันนี่คือแบบหนักมากนะคะ ราคาลงมาปิดแถวแถว59,900
ใช่ครับ
ส่วนราคาตลาดโลกหรือ Spot Gold ก็หยุด 4,000 เหรียญไปแล้วด้วยลงมาประมาณ 3,903 ดอลลาร์ต่อออนซ์
ใช่ครับ แล้วถ้าดูเฉพาะตลาดบ้านเรานะ ความผันผวนนี่สูงมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ
แค่วันที่ 28 วันเดียวนี่ ปรับราคากันไปถึง 49 ครั้ง
โห เยอะมาก
ครับ มันสะท้อนภาวะที่อาจจะเรียกว่า ตื่นตระหนกหรือ panic sell กันเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็อาจจะบอกเป็นนัยๆด้วยว่าสภาพคล่องหรือการซื้อขายเปลี่ยนมือนี่ มันอาจจะตึงๆขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ ราคาบ้านเราลงแรงกว่าราคาโลก ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าค่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมาด้วยในช่วงนั้นพอดี
อ๋อ เหมือนโดนสองเด้งเลย
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ มันเลยซ้ำเติมคนที่ถือทองในรูปเงินบาทไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์ที่เราดูๆกันมา เขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าแรงกดดัน 3 ทางหรือ triple headwind ที่มันเข้ามาพอดีช่วงนี้เลย มันคืออะไรบ้างคะ พอจะอธิบายได้ไหมคะ
ได้ครับ มันคือ 3 ปัจจัยลบที่แบบว่าถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กันพอดีเลย
ค่ะ
ปัจจัยแรกเลยนะ คือเรื่องนโยบายการเงินของสหรัฐหรือเฟดคือตลาดเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากแล้ว โอกาสนี้เกือบ 100%เลย คือ 98.3%
ค่ะ
ว่า FOMC ในการประชุมล่าสุดเนี่ยจะลดดอกเบี้ย 0.25%แต่ประเด็นคือความคาดหวังตรงนี้เนี่ยมันถูกซึมซับหรือ
อือฮึ
price in เข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ รับรู้ไปก่อนหน้าแล้ว
ใช่ครับ มันเลยเกิดการขายทำกำไรออกมาก่อน แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดภาวะที่เรียกว่า sell on fact คือพอข่าวจริงออกปุ๊บ ก็ขายกันอีกระลอก
เข้าใจค่ะ เหมือนพอประกาศจริงก็ไม่มีอะไรใหม่ให้ตื่นเต้น ก็เทขายทำกำไรกันไป
ถูกต้องครับ ปัจจัยที่ 2 คือสัญญาณบวกเรื่องการค้าสหรัฐจีนนะครับ
ค่ะ การค้าโลก
ครับ มีการบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันไปเมื่อวันที่ 27 ตุลา ก่อนที่ผู้นำจะเจอกันวันที่ 30
อืม
มีการพักรบภาษีจีนกลับมาซื้อถั่วเหลือง ชะลอเรื่องแร่หายากอะไรพวกนี้
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้มันลดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกลงไปเยอะเลย
อ๋อ พอความไม่แน่นอนลดลง
ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยดูน่าสนใจน้อยลงไป
เข้าใจค่ะ แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ
ปัจจัยที่ 3 นี่มาจากฝั่งการเมืองในสหรัฐเองครับ คือเริ่มมีความหวังกันมากขึ้นว่ายุติภาวะ government shutdown ที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาได้
ค่ะ เรื่องงบประมาณเขา
ใช่ครับ
มันเลยเหมือนเป็นพายุที่กดดันราคาทองคำลงมาแรงขนาดนี้
ใช่ครับ เป็นการคลายกังวลในปัจจัยเสี่ยงสั้นๆ หลายเรื่องพร้อมกัน แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะ มันก็ยังมีปัจจัยที่คอยพยุงราคาอยู่บ้างนะครับ
อ๋อ ยังมีตัวช่วยอยู่
ครับ อย่างแรกเลยคือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง
อิสราเอลฮามาส
ใช่ครับ ตรงนั้นยังไม่มีทางออกชัดเจน มันยังคงสร้างสิ่งที่เรียกว่าพรีเมียมความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitical risk premium อะครับ
ค่ะ
มันฝังอยู่ในราคาทองคำทำหน้าที่เหมือนเป็นกันชนอยู่ ไม่ให้ราคามันไหลลงไปเลย
แล้วก็น่าจะรวมถึงเรื่องรัสเซียยูเครนด้วยหรือเปล่าคะ ที่ยังยืดเยื้ออยู่
แน่นอนครับ ความไม่แน่นอนตรงนั้นก็ยังเป็นปัจจัยหนุนให้คนอยากถือทองในระยะยาวอยู่
อือหือ
แล้วอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย เป็นเหมือนแนวรับเชิงโครงสร้าง หรือแนวรับพื้นฐานระยะยาวจริง ๆ ก็คือความต้องการซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลกครับ
อ๋อ พวก Central Bank ยังซื้ออยู่
ใช่ครับ ตัวอย่างชัดๆ ก็ธนาคารกลางจีน PBOC เนี่ยยังทยอยสะสมทองเข้าคลังเรื่อยๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงมาแบบนี้
ค่ะ น่าสนใจ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะสำหรับคนที่มีทองอยู่แล้ว หรือว่าคนที่สนใจจะเข้าซื้อตอนนี้ ควรจะจับตาสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้ามองในเชิงเทคนิคหรือดูกราฟกันนะครับ ตอนนี้ต้องจับตาดูระดับราคาสำคัญสำคัญเลย
ค่ะ
สำหรับราคา Spot Gold เนี่ยแนวรับที่สำคัญมาก ๆ เลยอยู่แถวๆ 3,870 ดอลลาร์ต่อออนซ์
3,870
ครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะ มีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับถัดไปแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน ที่นักเทคนิคชอบใช้ดูกัน ก็คือประมาณ 3,830 ดอลลาร์
อือฮึ
หรืออาจจะลงได้ลึกกว่านั้น ถ้าแรงขายมันหนักจริง ๆ ส่วนแนวต้านแรกก็มองกันที่ 3,985 ดอลลาร์ครับ
แล้วราคาในประเทศเราล่ะคะ มีแนวรับแนวต้านสำคัญตรงไหนบ้าง
ราคาในประเทศนะครับ แนวรับสำคัญจะอยู่ที่ 59,650 บาท
59650
ครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 60,800 บาท แต่จุดที่ต้องให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss
ค่ะ สำคัญมาก
สำคัญมากครับ ในช่วงตลาดผันผวนแบบนี้ จุด stop loss คือ 59,450 บาทครับ
ต้องมีวินัยตรงนี้
เข้าใจครับ
ค่ะ
สำหรับคำแนะนำเชิงกลยุทธ์เบื้องต้นนะครับ อาจจะรอดูท่าทีตลาดก่อน รอดูผลประชุม FOMC แล้วก็การสื่อสารหลังจากนั้นให้ชัดๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่
ค่ะ รอดูสถานการณ์
ครับ แต่ถ้ามองยาวๆหน่อย การปรับฐานรอบนี้อาจจะเป็นจังหวะให้ทยอยสะสมได้เหมือนกันแถวๆแนวรับ 59,650 บาท
อือฮึ
แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมครับ ต้องมีจุด stop loss ที่ 9,450 บาท เพื่อจำกัดความเสี่ยงเอาไว้
ค่ะ สรุปก็คือ การร่วงแรงรอบนี้เกิดจากปัจจัยเสี่ยงระยะสั้น 3 เรื่องที่มันคลี่คลายพร้อมๆกันพอดี
ใช่ครับ
แต่ปัจจัยหนุนระยะยาวยังอยู่ ดังนั้นทิศทางสั้นๆ ข้างหน้า คงต้องจับตาดูผลประชุม FOMC แล้วก็สัญญาณหลังจากนั้นเป็นหลักเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือในขณะที่ตลาดการเงินกำลังแบบว่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตอบสนองต่อข่าวสั้นๆ อย่างรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
แต่ทำไมธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งทั่วโลก ถึงยังเดินหน้าซื้อทองสะสมอย่างต่อเนื่อง
นั่นสิคะ
ครับ การกระทำที่มันดูสวนทางกันแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับมุมมองต่อเสถียรภาพการเงินโลกในระยะยาว ที่อาจจะต่างจากปฏิกิริยาของตลาดในระยะสั้น ๆ หรือเปล่า
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ อันนี้น่าติดตามมาก ๆ ครับ